เอาอันนี้ลง ลงแล้ว เปิดไฟอยู่นี่นะ
เปิดใส่
นี่ นี่
ปิดไปใส่
เออ ปิดไป เออ นี่ คำมันได้ ไฟมันหุ่ง เห็นบ่ไฟมันน่ะ เออ เห็นแล้วบ่ เปิดน้ำอันนี้ เปิดค่อยๆ น้ำนะ นี่
เปิดอยู่พี่
เออ เอาไม่ถึกแต่ตัวเองนะ ปิ้นมันลงก่อนฝักบัวน่ะ
โอ้ย ก็มันยาน
เอาไปอีกเออ
มันเข่ง
เออ ปิ้นไป ปิ้นว่ามันถึก มาใส่ตัวเอง มันถึกพากระถึก นี่นา <laughs> เอา โอ้โห นี่ไปกวบ เอา แล้ว เออ เปิดน้ำบัดนี้ ปิด ไปพุ่น เออ เปิดอีก เปิดอีก เปิดแรงแฮงเลย เออ
แต่มันจะบ่ทันฮ้อนแต่ว่า
เออ บัดนี้เปิดไฟบัดนี้นะ
เปิดไปใส่อีก
เบิ่งเขาสิปรับให้ ตัวนี้นะปรับแล้วเลย ตัวนี้นะ ปรับตายเลย ได้ช้อนแม่ย่า มันก็ยังบ่ได้อุ่นแล้ว ไฟยังสิฮ้อนไวแท้ จักหน่อย สอนแม่ย่าใส่น้ำอุ่น เจ้าก็บ่อาบเสียอันนี้อ่ะ ใส่ฝักบัวนี่นะ
บ่
เป็นหยัง
มันน้อย
มันน้อย เอาบ่ซื้อหัวตัวมันใหญ่นะให้
พอดีถือผมเปียกหัวไปเบิดทั่วที่
โอ้ย สิเป็นพิสัง จับบักดูหุ่นบ่วันนี้
เออ
น่ะ อุ่นแล้ว
เอาไปเลย กูก็เอาน้ำนี่
เออ เอาน้ำนี่มาจาว อะตื้อ
บ่ได้ให้มัน ให้ซับคืออาบน้ำเหาะ น้ำธรรมดา
เออ
มันบ่ให้จ้อยจ้อยนี่
หนาวบ่เจ้าอาบกะ เอาบ่อยู่บ้านบก มันจะไปซื้อมาติดใส่ให้อีก อยู่สวนเขาจะเฮ็ดอันนี้ได้หยัง สิเอาพื้นดังเอา
พื้นดังเฮ็ดต้มน้ำ
ดังไฟต้มน้ำเฮ้ย ใส่พื้นเอา เขาสิเป็นเตาคักแล้วก็เอาพื้นเอา
เสียดายพื้นเจ๊มันสาดมันถ่านแพงคือนี่เราก็ได้เอาไปคุมถ่านคุม
ไปเปลี่ยนเครื่อง เปลี่ยนเครื่องแล้วก็มาอาบ
โอ้ย หนาว
หนาวบ่ มื้อนี้จักองศา มื้อนี้มีแต่ 25 นึงก็หนาว
หนาว
โอเคนะทุกคน ตอนนี้เราก็สอนแม่ย่า ใส่เต้าน้ำอุ่นเนาะ เต้าน้ำอุ่น นี่ เต้าน้ำอุ่นตัวเฮารีวิวหมดแล้ว เคยติดเนาะ นี่ Panasonic PH3JL2 เนาะ เป็นเต้าน้ำขนาด 3,500 วัตต์ กะเป็นระบบหม้อต้มเนาะ มีสวิตช์ควบคุมก็คือสวิตช์เปิดปิด แล้วกะสวิตช์อัน power control หมายถึงว่าเลือกฮ้อนแฮงฮ้อนค่อย แล้วกะ ELB test เนาะ ความหมายคือตัวนี้นะ เป็นเบรกเกอร์กันดูดให้อันหนึ่งเนาะ แต่ก็บ่ชัวร์เนาะ ส่วนสาย N สายอันดินนั่นก็นี่เนาะ 2.25 2.5 2.25 สแควร์มิลเนาะ โอเคเนาะ วันนี้ก็ขอจบเพียงนี้เนาะ คลิปสำหรับการสอนแม่ย่าใช้เครื่องน้ำอุ่นเนาะ มื้อนี้เนาะ ขอบใจที่รับชมรับฟัง บ๊ายบาย พบกันในคลิปหน้า